สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มเมืองน้ำดำจะพาไปสักการะพระแม่ลักษมีนะครับ ขอพรกับพระแม่ลักษมีที่ห้างเกสรนะครับ ชั้นสี่ เราก็ขึ้นจากชั้นสองขึ้นไปชั้นสี่ครับ การสักการะพระแม่ลักษมีธูปเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่ ดอกไม้ได้แก่ดอกบัว ดอกดาวเรือง ดอกมะลิ และดอกกุหลาบ น้ำดื่มสะอาด น้ำอ้อย นมจืด โยเกิร์ต น้ำผึ้งเนย ขนมหวาน ที่ไม่มีส่วนผสมของไข่ ข้าวสารธัญพืชต่างๆ ผลไม้ มงคล เน้นกล้วยหรือมะพร้าว เหรียญหรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง
จุดแรก
สักการะท่านท้าวจตุโลกบาล เทวราชผู้คุ้มครองมนุษย์โลกทั้งสี่ทิศผู้ดูแลทุกสุขของมนุษย์ การสักการะพระแม่ลักษมีธูปเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่ ดอกไม้ได้แก่ดอกบัว ดอกดาวเรือง ดอกมะลิ และดอกกุหลาบ น้ำดื่มสะอาด น้ำอ้อย นมจืด โยกน้ำผึ้งเนย ขนมหวานที่ไม่มีส่วนผสมของไข่ ข้าวสารธัญพืชต่างๆ ผลไม้มงคล เน้นกล้วยหรือมะพร้าว เหรียญหรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง การมาสักการะพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความงาม ความรัก ความร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ พระแม่ลักษมี พระชายาคู่บารมีของพระนารายณ์ เทพผู้ดูแลรักษาโลก เชื่อกันว่าพระองค์ให้พระนารายณ์คุ้มครองรักษาโลก พระองค์มีพระวรกายสีทอง พัตราภรณ์สีเหลือง สีแดง ชมพู ประทับนั่งหรือยืนบนดอกบัว อันเป็นสัญลักษณ์ของพระนาง บางครั้งก็ประทับบนหลังช้าง เมื่ออยู่โดยลำพังทรงมีสี่กร แต่ถ้าประทับร่วมกับพระนารายณ์ทรงมีสองพระกรบ้าง สี่พระกรบ้าง